ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่เครื่องหอมแล้วเนาะ จักหน่อยก็สิได้เวลารับประทานหรือว่ากินเนาะ นี่ก็คือหัวหน้าคุณเดชเนาะ นี่ก็คือหัวหน้าสมสุขมือปราบเนาะ
ปลาใหญ่บ่ได้
สองคนเพิ่นนี่คือว่านัดเจอกัน
บ่ได้นัดได้บ่ได้นัดได้บ่ได้นัด
ผู้หนึ่งมาตั้งแต่ บ่ได้นัดเนาะมาแล้วเจอกันโดยแบบโดยบังเอิญเนาะ
โดยบังเอิญ
ผู้หนึ่งก็อยู่แขวงสะหวันนะเขต ผู้หนึ่งก็อยู่เมืองบะเจียงเจริญสุข ผู้นี้ก็ซอยผักหอมเนาะ หอมหุยๆ
มาแกมา
ผู้นี้ก็ก้อย โอ้ คักเนาะ ก้อยปลาซิวเนาะ ปลาเสียดปลาซิวเต้น แต่ว่ามันบ่สด มันมีไข่ เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ หัวหน้ากองพันใหญ่ 501 ซื้อได้หกโต ถือโลดมื้ออื่นนี่
โอ้เป็นบอกเลย
ไปสิซื้อ
โอ้ยมีแต่สามตัว
กะปู
เรียน
เอียน อ่อม อ่อมคักอยู่เอียน โอ้ มีปิดบักพริกลงอีกบ่
แข็งคม
แข้งขมบ่ โอ้ แข้งขมลงเนาะ
แบบพักสดพักยุบเนาะ
คักๆ พี่น้อง คักๆ
ค้างได้เนาะลงแล้วเนาะพอเนาะ
จะได้ตอนกินใส่เบิ่งอีกนี่ ตอนนี้เบรกก่อน มันสิเบิ่งต่อๆ เนื่องกัน